สบายดีสบายดีวยพี่นอ้องสบายดีเอฟซีของซาลาหน่อยทุกคนบว่วสเปนภายในหรือต่างประเทศเนาะแต่ยังดีตอนหับข้อสูงส่งของซาลาหน่อยอีกแล้วทุกคนเลยเมื่อนี้ซาลาหน่อยก็พาทุกคนมาหาหน้องคูณหนึ่งเนาะโดยซึ่งหน้องคูณนี้อาซาลาหน่อยก็มาหาเป็นครั้งแรกทุกคนเลยโมเมนต์สาวโสดเด้อทุกคนเด้อคือเป็นอาหน้องแบบ เพื่อนอยู่ผู้เดียวว่าซันจะทุกคนนี่คือเพิ่นกับพ่อแม่เพื่อนกัเลยนอันเดิกกันตั้งแต่เพิ่นยังในน้อยเนาะปัจจุบันนี้เพิ่นกัอ่าศัยอยู่เู้เดียวทุกคนเลยสาระน่อยก็ยังบทท่านหัวเรื่องรายละเอียดของเพิ่นเนาะหรือว่าเรื่องราวต่างๆอะไรทุกคนเลยมีแต่ว่าเฮาสิเขาไปโอุปไปลมเข้าไปสอบถามพร้อมๆกันเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็คือเงินของน้องเด้อทุกคนเด้อก่อนอื่นกับขอฝากเพ้พี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามในสาลาหน่อยในเด้อเพื่อให้สาระน่อยได้มีกำลังใจและเฮ็ดคลิปต่อ ต่อไปทุกคนเลยโอเคเนาะงค่ะไปหาน้องเขาเลยทุกคนเลยโดยสบายดีโดยอ่ะคนอื่นก็อยากให้ทางน้องแนะนำตัวเนาะมีเื้อวอะไรเสื้อยังก็นุ่นเื้อนุ่นโอ้ทางน้องนุ่นมีอายุกี่ปี14ปีโดยอ่ะปัจจุบันนี้น้องอยู่เฮือนกับไผาเนาะ อยู่กับป้าโอ้โดยเราขออนะุญาตถามเนาะทางพ่อแม่เจ้านเน้ะอือทางพ่อแม่ได้เลิกลากันแล้วโอ้คืออันเพิ่นทั้งเพิ่นเลิกกันนี่นะตั้งแต่เจ้ายังหน่อยคุณบอโดยอืมโดยโดย,โดย,โดยแล้วตอนนี้อ่ทางอันแม่เจ้านี่อยู่น้ากันบอกับเจ้า ก็คือแยกทางกันกับเพิ่นแลโ,โดยคือนอกนี้มาอยู่น้ำพอแมนบอจเจ้าปัจจุบันนี่พอเนีไปทางไหนแบบสูบยาลายขึ้นเป็นว่าเขาก็เอาไปฆ่าโอโดยคือเพิ่นสูบยาลายเนาะ เกิดแบบว่าสติบ่ค่อยดีบ่แล้วก็เอาไปฝากไว้อ๋บอบะง่ายๆก็คือเป็นอ่ะเอาเพิ่นไปจำไปหรือว่าไปคังไว้เนาะอืมคันว่าให้อยู่น้าน้องก็ทางน้องก็สิบ่ปลอดภัยเนาะโดยอ่าปัจจุบันนี้ก็เลยอ,อยู่น้าป้าโดยแล้วอันเฮือนทางหดังนี่นะเป็นเฮือนของเจ้าเองบ่น้องละเฮือนปูเพื่อนหยาอ๋อเพือนปูเพื่นหยาแล้วปัจจุบันนี้ได้ปูหยา โอ้ยโดยก็ค <iny> ือทางปู่ทางย่าก็เสียเบลลวเนาะเออบอกง่ายๆก็คือว่าตั้งแต่อ่าทางพ่อเจ้ากับแม่เจ้าแยกทางกันเนาะก็คือย่าเอามาลด้อย่างบบโอ้ยโดยโดยเจ้าก็เคยอ่ะเคยให้สัมษณสไปอยู่บ่น้ั่งล่ะโดยอืมโดยให้สัมษณสไปรุนละโบแต่โดยอืม ล้วมีแล้วบ่สผู้ใหญ่เขามาซอยเดือเจ้ามีเองพองบอลซีเองมันมาเห็ดเหินไห่โอ้คนมาเห็ดเหินไห่แล้วตอนนี้เฮือนอ่ะเสร็จสมบูรณ์แล้วบ่หรือว่าไล่แต่เสาแม่นบ่ก็คืออ่าแม่นตัวนี้แม่นบ่น้องละตัวนี้ทุกคนเลยแม่นบ่หลังนี่น่ะ โอ้ดยดอันนี้ก็คือเป็นทั้งผู้ใหญ่ใจบุญที่เพิ่นซอยก็คือเพิ่นได้บอกทั้งเจ้าบ่บาเพิ่นชีซอยให้ตนว่า,ลา,า,า,ลาแล้วสมบูรณ์เพิ่นก็ซอยเพิ่นแล้วโอ้ดยดโดยแล้วอ่าแบบว่าค่าสร้างค่ายอย่างนี้แพงน้นนองล่วแหละอันนี้ก็คืออ่า uh, ทางเพิ่นจัดการให้เบิดโอ้ดยด ในปัจจุบันนี่นออ้องอ่ะมีแบบว่าเห็ดยังแบบมีอาชีพเป็นของตัวเองอยู่บอสกลมั่ okay. นกลมัน,น,มนโอ้มันของเจ้าเองบ่ไปรับจ้างไปรับจ้างโอ้โดยเมื่อหนึ่งนี่ไรประมาณเท่าไรน้องล่ะ <16. S 1> เมื่อละหกสิบเมื่อละหกสิบโอ้โดยโดยไปทุกเมื่อเลยบ่ ออคันว่าเมื่อใดที่แบบว่าทั้งน้องรู้สึกว่าร่างกายเบาไวเนาะก็คืออาสียอายุดกอนโดยแล้วเมื่อนีกน่กินข่าวกินนามแล้วบอโดอก็คือแล้วตอนตอนแรกนน่ะเจ้าก็นอนอยู่ลำป่าเจ้าเลยโอ้ก็คือมานอนเฮื่อนดังของเจ้านี้นอนผู้เดียวบนองหละโอ้ทางเจ้านี่บกชิดญาานบอ คือก็คือว่าสิ้นเ,เนาะ<ด>นอน<ด>ัตงแต่หน่อยตนใหญ่ายทุกคนเลยแต่ว่านอนน้ำป้านี่บอบบบดีกว่าบ่อนองละออนอนบอับเนาะแต่คือบ่บเคยนอนบ่บเคยนอนน้ำเพลินแล้วพอไปนอนแ้ะนอนบอับเนาะ,ะก็เลยอามานอนเฮงนันอยู่คนเดียววะฉันจะ้จะก็ะมีไฟฟ้าอย่างใส่ปกติบ่ โดยโดยแล้วแต่ละปีนี้ทั้งนองนี้ได้เห็นหาเห็นน้าอยู่บ่บ่บมีนาบ่<ม>โอ้แล้วอรเข่าหน้ามีสนองละอ,อ,อ้เข่านี่มีแต่ซื้อกินเนาะแล้วอาเรื่องหาเงินซื้อเข่าเนี่ยก็มีแต่ทางน้องบอดูว่าทางไหนโอ้ทางป้าเนาะทางป้าเพื่อนก็นมีอาผัวอ,อยู่บ่ ก็คือถูกหัวเพิ่นอยู่นำ้ำโอ้โดยก็คือ,อทางดุงเพิ่นไปไทยเนาะแต่ว่าส่งเงินมาให้ซื้อเขา่าโอ้โดยโดยเข่าในตอนนี้สอบหนึ่งประมาณเท่าไรน้องละ่ะอ๋คือทางนอกนี่โ่้โหเรื่องนี้เนาะก็คือมีแต่ว,ว่าทางตาเพิ่นซื้อมเมนบอสเดีเ๋ยวเน่าอ,อยู่เน่กินเลยท่ะ มืนเงินกินเลยอมไม่มไม่ได้ไปหลับตาซื้อ่าแค่กินอืมโดยโดยไปหาเนื้อไหมโดยบางมือคันว่าบมีเงินกะไปหานาไม่เนาะนนมาเก่งทุกคนเลยอืมก็คือเดี่ยวทั้งแม่เฟิร์นอีกอะบบคิดอยากเอาเจ้าไปอยู่น้ำเลยบอ เออเคยเห็นน่ะตาเพื่นยูบอนองล่ะเคยเห็นยูบานเดียวกันเห็นกันแล้วก็ไม่ได้ถามเ่าก็บอกว่าอยู่บ้านเดียวกันไม่ได้เพิ่อนเห็นเจ้าเพิ่นก็บ่ได้ทักบ่ได้หยังโอ้ดอว่าเพิ่นจำเจ้าบ่ได้บ่น้องล่ะก็คือทางเจ้านี่เป็นูุแท้ๆแม่นบอโดยโดยแต่ว่าเพิ่นนี่บ่ทักบ่ถามเลยเนาะโดยแล้วทางเพิ่นนี่มีครอบครัวใหม่บอ โอยโดยโดยก็คือทังแม่นอกนี่ไปมีครอบครัวใหม่เนาะแต่ว่าอ่ะเพื่อนกับแบบเคยส่งเงินส่งยังมาให้เจ้าอยู่บ่เคยเลยเออแล้วเพิ่นแบบเพื่อนบ่สงสารบ่นองหลาเนเราแบบว่าเจ้าอยู่เพื่อนผู้เดียวแบบนี้นะเออโดยโดยไ่้าทาั้งนอกนี้ได้หูเพราะว่าประมาณจักตีพอเจ้าสิาด้ออกมา เดือนหา้าโอ้โดยโดยก็คือประมาณเดือนห้าเนาะทุกคนเลยกับพุ่นเลยหลังสงการพุ่นแหะทุกคนเลยออยาทางพออ่อเจ้านี่อายุประมาณจากป,สสป,ปีสามสิบปลายโอ้สามสิบปลายเนาะอือเพิ่นกับบริ้มีอมาเมียใหม่บอน้องหลังก็คืออยู่กับเจ้ามา เมื่อก่อนแต่ว่าก่อนที่แบบว่าพอเจ้าอัมสิมาอาสุยาเนี่ยนะเพิ่นก็ได้ใส่ดีอยู่บอเวลเงป็นคนโอโดยโดยแต่ว่าเพิน่นเลือกทางพิษเนาะโดยโดย,โดยแล้วปัจจุบันนี้น้องก็อะไรไปเยี่ยมเพิ่นอยู่บอ ได้ไปได้เนาะโดยไปแล้วก็บรรจุง่ายค่ป้าลูก็ยังบอกว่าโดยโดยอยู่ไกลบอนองล่ะนักสาวหกเนาะคำว่าในการที่แบบว่าไปเยี่ยมเพื่นนี่ต้องมีเงินหรือว่าต้องมีแนวอยู่แนวกินไปส่งเพื่อนำบ่ออโดยโดยแต่ว่าทางน้องก็บบริติดต่อหาเพื่อนเลยบ่ตั้งแต่เพื่อนถึกจับไป โดยเจ้ากับิดหอดเพิินอยู่บ้างละโดยโดยกัแบบว่าคนเคยอยู่น้ากันเนาะงายขึ้นมากกัแบบว่าเออเค็นแต่นาพอได้กันหนายาญ่าหนาปูเฮาเนาะพะว่าเพิินอะโบยู่น้ากะมีความอาคิดหอดใอว่าโดดเดียวนี่แหละทุกคนเลยโดยโดยแล้ทางนอกนี่นะแบบว่าอยากไร่หยังแบบเป็นของตัวเองอยากแร่อย่างเป็นพิเศษบะ โดยดักลากเลยก็คืออย่างไ้เฮือนดังนี่นะแล้วเนาะเพราะว่าเฮือนดังเก่ามันกับอาคนงคังคือว่าสุดโชมแล้วนอนองล่ะโดยโดยไปนะเจ้านอนอยู่เดียวกลังคางคางคืนก็ญาิเนาะเพราะว่าเฮือนอ่สภาพมันกับบคคอยดีแล้วทุกคนเลยแล้วเจ้าก็มีโทรศัพท์ใส่อย่างอยู่บน้องล่ะโดยก็มีอยู่เนาะ แล้วอาได้หำได้เฮียนน้าหมูอยู่บ่ออกงอออกคือเฮียนหอดปอหาเนาะแล้วก็ออกมาคืออาน้องอยากออกเองบ่อหรือว่าทางพอทางเมททางพอบ่มีเงินส่งโอ้มีส่งโอ้ดูขอนก็ออกก็หายังไ่ได้แบบประกาศซ้ดโ่ดสิกบ่ได้ไปสิน้าหมูซ้ำเนาะ โดยโดยก็คือทางพ่อเพิ่นบมมีเงินส่งน,องน้องเฮียน่ตเนาะแต่ก็ยังว่าทางนอกนี่ยก็ยังพออ่านได้เขียนออกแม่นบอ,อ้วโดยโดยทุกคนได้ชีวิตท,ทางนองนกินันจะสงสารเฮงน,เนะเพระวอยู่เือนคนเดียวคือตอนอาตอนเศร้าหรือมาประมาณตอนเที่ยงยังก็อาศัยอยู่น้ำป้าเนาะแต่ว่าตอนแรกนี่ก็คือสิมานอนเฮือนตัวเอง เจ้าก็บ่ได้ไปดินทางไหนบ่น้องล่ะเหมือนว่าเคยมีอยอะแบบว่าหมูมาชวนเจ้าไปดิกนกลางค่ำกลางคืนแบบนี้นะเคยมีบ่๊ะจะหมูมาเล่นน้ำกลางคืนโอ้โหโดยนนไฟไปหล่งโดยอ่าอ่าอ่าคือทำมากกันอนบ่ได้ไปดินไปเที่ยวใส่เนาะโดยโดยคือทางอ้าทางน่องกับแบบ คิดฮอดแม่อยู่บนลงล่ะคืออ๋อบอคิดฮอดแม่บอแก็คือบาแล้วเนาะโดยอ๋อคันว่าบอมีคนบอกคนว่าน้องกับโบหูแม็นบอ่าเพลินเป็นแม่ของน้องอ๋อคือน้องมาอยู่น้ำพผ่หนี่น้องได้จักปีสันองล่ะเริงมกาเใายังไม่หอดปีโอ้โหดูไหนเนี่ยเฮ้ ยัองบรทัานหอดปีเดียว่ยังอ่ะในนู่นอยู่เนาะยังบรทัานหูไปสั่งทุกคนเลยอพอว่ายง่ขึ้นมาอ่ะถามย่าแมนบอเอ้โดยคือทางนอกก็แบบว่าเออสะออนแบบครอบคัุมมูนหรือบ่ที่แบบว่านี่พอมีแม่มีลูกอยู่อ่ะพ่อำละพร่ำตากันจิฮานะเคยแบบว่าเอออยางมีน้าเขาอยู่บอ นเพิ่นในกาเนาะทางพ่อกะอบอยู่น้ำทุกคนเลยเพิน่นกะติดแนวบบดีเนะาะว่าะฉะนั้นจะติดสิ่งที่บบดีอา่าเพิ่นก็นเลยอา่าเจ้าหน้าที่เพิ่นก็นเลยเอาไปเนาะเออโดยโดยแนวอันทางอันพ่อของน้องนี่ยนะเพิ่นอาสูบยามาไหลประมาณจักปีน้องละคือว่า,าถึงขั้นนี้ตอนตอนยังน้อยเพิ่นก็นสูบเพิน่นก็มาเป็น อดดเประมาณจะปีนึงแหละหำงานกับเป็นประมาณสองสามปีเอาเป็นผักแล้วแค่หนึ่งออกมาออกมาแล้วมันจะเศร้าแล้วโดยทำงานกับกรรมไม่เห็ดอีกถึงเป็นเก่าโดยโดยอันนี้ก็คือเป็นเถื่อที่สองของเพิ่นบอ้โอ้โดยโดยก็คือเคยไปฝากแล้วเนาะ ออกมากอ่ะเป็นคนดีของอ่ะเป็นพ่อที่ดีของเจ้าเนาะแต่ว่าอ่ะือว,ว่าเพิ่นแบบเพิ่นไปน้ำมูคู่บอนองหละแลยว่าเออเห็ดน้ำมูสินะอ่าอ,อันนี้ก็เลยเป็นรอบที่สองเนาะที่ว่าอ่ะไปฝากอีกข้างหนึ่งทุกคนเลยแล้วในการฝากของพ่อเจ้านี่นะต้องได้เสียเงินบ่นเสียเสียประมาณเท่าไรน้องละจ้างคนเนาะเอาไปเพื่อนเอาไปปัว เออโดยโดยก็คือให้เพิ่นเป็นคนดีคือเก่าเนาะเออโดยโแต่คือทางนอกก็ได้โห่แล้วว่าประมาณอ่ะเดือนหาเนาะที่ว่าเพิ่นสีออกมารหือว่าเพิ่นมาส่งอืมโดยโดยดีใจอยู่บ่นนองหล่ะโดยโดยถึงว่าเฮาสีโบมีแม่เนาะแต่เฮาก็ยังมีพอว่าสันชะตุุกลเลยอยู่น้ำกันเนาะ ก็คือลักๆักน้องก็อยากให้เฮื่อนลังนี่นะแล้วเนาะ<ม>เพื่อว่างันสิสะดวกสบายขึ้นกว่าเก้าแม้ทั้งเจ้ามีรถขี่อยู่บน,นลงละ<ม>ไหน้ากับโบมีรถขี่กับโบมีแมนบ่โอ้โดยโดยเขาหนำกัสื่อกินเนาะแต่ละมื้อเพราะว่าทุกคนเลยเขาตอนนี้กับควนขังแบบว่าแพงเนาะกระสอบหนึ่งกับประมาณอยู่ที่แบบว่าเจ็ดแปดแสนหุ่นจนังบนลงละ เพราะว่ามันกระแพงทุกคนเลยทุกตอนนี้นะ,ะก็ฝากถึงผู้ใหญ่ใจบุญเนาะที่ว่าอยากซอยเดือนนองเล็กๆหน่อยๆเนาะถือว่าเป็นน้ำใจทุกคนเลยก็สามารถทักทายเขามาหาสาระน่อยอินดีได้เนาะสาระหน่อยก็ย,นะย,ยังแอบอานบุญให้เนาะโดยเมื่อนี่อ่ตั้งสาระหน่อยก็ได้มาทํทาทั้งนอองพิ่นนี่ก็ได้พอสมควรแล้วเนาะ ก็ได้โู่เรื่องราวต่างๆของน้องนเพิ่นในทุกคนในชีวิตน้องก็าอาณาเห็นใจใอยู่เนาะอ่าอีตนทุกคนได้ยอยู่งเงอนคนเดียวอ่าทางพ่อแม่เพิ่นก็ได้แยกทางกันตั้งแต่เพิ่นยังน้อยเนาะโดยอ่ะสำหรับคลิปนี้สารหน้อยนอนกับน้องก็ขอกล่าวคำว่า,วา,วา,มมาสบายดีก็โอเคเนาะทุกคนเนาะทางสาวหลานน้อยก็เลยเข้าไปโอ้ไปโลภน้ำน้องน่นเพินเ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทางน้องมีอายุสิบสี่ปีเด้อทุกคนเด้อ น้องก,ก็อาศัยอยู่น้าป้าเนาะปัจจุบันนี่อตอนเล้งมาเพิ่นกับสิมานอนเฮือนเพิ่นทุกคนเลยเฮือนหลังนี้กระสีเป็นเฮือนของน้องเนาะแต่ส่วนอีกหลังนี้ทุกคนเนยกระสีเป็นทางสืใหญ่เคยบุญเพิ่นเหตุไห่เนาะแต่ว่ายัางบ่ทันแล้วทุกคนเลยคือทั้งน้องก,กัน ไปรับจ้างกวนมันเนาะเพื่อว่านําเงินมาซื้อขา่าซื้อน้ามินทุกคนเลยเพื่อว่ามาใส่ใจในครอบครัวเนาะอ่าซึ่งเมอก่อนเพิ่นก็อาศัยอยู่กับพอ่อทุกคนเลยแต่ว,ว่าพ่อเพิ่นเนาะถูกจับไปแล้วทุกคนเลยก็คือทางพ่อเพิ่นน่ะ ไปในทางที่พิษหรือว่าไปในทางที่บดีเนาะโดยเพิ่นก็เลยต้องเลยอยู่เพื่อนผู้เดียวทุกคนเลยนองก็น่าเห็นใจพอสมควรเนาะเพราะว่าทั้งพ่อน้องหรือแม่น้องะไดเแยกทางกันเต้งเต้นองยังน้อยหน่ยเนาะทุกคนเนาะ,ะอหไงขึ้นมาก็เห็นแต่พพอเนาะหรือว่าเพิ่นอะนอะาเพิอเ่นอนเอามาได้อย่างไรกันทุกคนเลยตอนนี้นะทางงานทางครูทางงานเพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปแล้วเนาะ ก็คือปัจจุบันนี้ก็อยู่เพื่อนคนเดียวทุกคนเลยเพื่อว่าถ้าพอออกมาจากขุกเนาะโดยอ่าเป็นกระโลค่อยพอเพื่อนทุกคนเลยเมื่อก่อนพอเพ็่นกับเป็นคนดีเนาะเป็นพอที่ดีทุกคนเลยทางน้องกับเฮียหอดปอหาเนาะเพราะว่าทางพอเพื่อนอะ่ะบ่มีเงินส่งโตทุกคนเลยวันนี้สาระหน่อยก็ได้หูอ่าเรื่องรล่าต่างๆก็ได้ทุกคนเลย,ะละยก,เเลก็ได,กยกได้หูไปพร้อมเอฟซี FC ทุกคนเนาะโดยคนว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะอยากซอยเดือททางน้องอ่ะก็สามารถ ดต่อมาหาสาวรานหน่อยได้เนาะสาวราน้่อยจยิ่งดีเป็นสะพานบุนไทยทุกคนเลยบอลเอ่นกับขอขอบคุณนะเอ็ซีทุกคนเนาะที่ว่าเบิ่งดลิปกองสาวานหน่อยตั้งแต่ต้นจน,นจบกับขอให้ยูดีไม่แห้งความเจ็บใหม่ได้ความขาไข้ใหม่มีทุกคนเลยารถนาสิ่งใดนกับขอให้ได้ดังนั้นเนาะโดยสำหรับคลิปนี้สาวรานหน่อยกับขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี